โอ้โห
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิคะ โอ้โห
เฮ้ย สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะเจสซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ในคลิปนี้นะคะ พี่ภูมิเจสซี่แล้วก็แม่จอยนะ ก็มีเกมนะคะ สนุกสนุกมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมจับฉลาก
กินหรือพอก
กินหรือพอก
อ่ากินหรือพอกคือยังไง
อ่า
ถ้าใครนะคะจับฉลากได้คำว่ากินนะคะ
ก็กิน
อีกคนนึงจะได้คำว่าพอกไปนะคะ คนที่จับได้กินก็กินนะคะ นี่จะเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ และใครที่ได้พอกไปนะคะ ก็จะเป็นเละๆเหลวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเจสซี่อย่างแรกเลยมะม่วงนะคะ
มะม่วง
มะม่วงสุก อันที่สอง
มะละกอเละ
มะละกอสุกนะคะ แล้วก็
อันนี้สามแตงโม
แตงโมสุกเอ้ยแตงโมมันก็ต้องสุกอยู่แล้ว แล้วก็กล้วยนะคะอันนี้คือปั่นไว้ได้สักพักหนึ่งนะคะ
กล้วย
น่าจะโดนอากาศมันก็เลยดำอ่ะ
มันก็ดำ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะแต่ขอถามหน่อยว่ามะเขือเทศเนี่ย
เผ็ด
อยากได้กินหรือพอก
เอา
อยากได้กินครับ
อยากได้กินใช่ไหม
ชิ้นแบบ กิน
นี่สิอยากกินอะไรดูทำหน้าสิเหมือนไม่อยากกินอ่ะ
<laughs>
เออ
ไม่ชอบอ่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวนะคะ ให้ภูมิกับเจสซี่เป่ายิงฉุบกัน คนแพ้นะคะ จะต้องจับฉลากก่อน ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เย่ไปสิ
อ่าเจสซี่นะคะ จับฉลาก อ่ะจับมาเลย จะได้อะไรนะคะ ชิ้นแรก ไม่ต้องเลือกลูกมันได้หมดแหละ
คือว่า
อะไรเอ่ย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันอีกทีหนึ่งนะคะ
โดนแน่
ว่าใครจะได้พอกหรือกิน อ่าให้เจสซี่จับก่อนนะคะ หลับตา เจสซี่หลับตา
เมโลดี้ หก
อะไรคะ <laughs>
เฮ้ย พ่อ
พอกใช่ไหมอ่ะอีกอันอีกอันนึงต้องเป็นของพี่ภูมิ
เอาก็ได้กิน
ใช่พี่ภูมิต้องได้กินอยู่แล้ว อ่ะมะเขือเทศใช่ไหม อ่ะเจสซี่พอกเลย พี่ภูมิพอกให้พี่ภูมิพอกให้ อ่ะพี่ภูมิจัดการพอกให้เจสซี่ เจสซี่หลับตาค่ะ จะพอกหน้าแล้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้อะไรเหรอ
ตอนนี้เราจะพอกแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะคะ
ซี่อ่ะ
อ่ะอ่ะเช็ดให้น้องหน่อย
อย่าเช็ดตาเช็ดตา อะไรอ่ะก็มืออ่ะ
เป็นไงบ้างเจสซี่รู้สึกว่าหน้าผ่องใสขึ้นไหมคะ
ไม่ ค่ะ
ไม่หรออ่ะงั้นสงสัยต้อง ต้องโดนอย่างอื่นอีกนะคะ อ่าค่ะต่อไปภูมินะคะ เป็นคนจับฉลากค่ะ จะได้อะไรเอ่ย
กล้วย
ได้กล้วยนะคะ
โดนแน่
เดี๋ยวเราจะมาจับกันว่าใครจะได้พอกหรือกินนะคะ
ต้องจับแบบ
ตอนนี้ให้ภูมิจับค่ะ
เอาโดนแน่เดี๋ยวสิ
ใครจะโดนอะไรนะคะ
โอ้กิน
พี่ภูมิได้กินใช่ไหม โอเคพี่ภูมิได้กินกล้วยเพราะฉะนั้นที่เหลือจะต้องอันนี้นะคะจะเป็นของเจสซี่คือพอกนะคะ โอเค น้องๆน้องๆเราลืมอะไรบางอย่างพี่ภูมิยังไม่ได้กินมะเขือเทศนะคะพี่ภูมิทำเนียนนะคะ ไอ้ภูมิกินมะเขือเทศไปก่อน
ครับเนี่ยเหรอ
ใช่กินเลย ไม่ต้องเล็ง โอ้โหอร่อยไหม
อร่อยครับ
ห้ามคายค่ะ
ไม่ขาย
อ่าโอเคต่อไปกล้วยนะคะให้ภูมิกินกล้วยก่อนเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันพอกหน้าให้เจสซี่พอกก่อนเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่กินก่อนเลย
เดี๋ยวพ่อก่อนได้ไหมครับ โดนแน่
ไม่ได้ให้พี่ภูมิพอกให้ โอ้โหพี่ภูมิได้กินกล้วยอร่อยนะเจสซี่ หวานอะต่อไปพอกให้พี่ภูมิ พอกให้เจสซี่ <laughs> อันนี้นะคะ กล้วยบดแล้วนะคะแม่จอยปั่น สีสันอะ
มา
เริ่มพอกเลยค่ะ
โอ้ยเหมือนพายเลย
หลับตานะคะเจสซี
เฮ้ย มัน่แห้ง
ได้อยู่
หนึ่งสองสาม โอ้โห
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิคะ โอ้โห
เฮ้ย อย่างนี้นี่
พอกเจสซี่รู้สึกไงบ้าง รู้สึกหน้าเปล่งปลั่งขึ้นไหมคะ ยังใช่ไหมอ่ายังก็อาจจะต้องได้ลองอันต่อไป เอาละค่ะเจสซี่บอกว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะในรอบที่สามนี้นะคะพี่ภูมิอาจจะเป็นฝ่ายโดนพอกบ้างก็ได้นะคะ อ้าวต่อไปตาเจสซี่นะคะจับฉลากค่ะ อ่าจับมาหนึ่งอัน
ไหนมะละกอ
มะละกอนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครจะได้กิน
กลัวทำไม
หรือพอกอ่ะ เอาใส่ถ้วยอ่ะ หลับตาหลับตาเจสซี่หลับตา ยีอะไรย้อยติดผมอะ
ขี้มูก ขี้มูก
ไม่ใช่
<laughs> อะไรเอ่ย
อย่า
พ่อแน่เลยอ่ะ
ไม่รู้เปิดดูสิ
พ่อพ่อใช่พ่อ
ดูอ่ะดูอ่ะ
<laughs> ยอมรับชะตากรรมมากเลยเจสซี่อะ
เออแกแกแกใช่ไหม
ทำไมมันแกะไม่ออกอะ
มือก็เปื้อนเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่แอบดูที่แม่มีดีกว่า เจสซี
เฮ้ยเจส่ซี่อันนี้พอพานมาแล้ว
พ่อ
พ่อค่ะ เฮ้ยวันนี้เป็นวันของหนูโดยแท้จริง
พอพานมา
<laughs> ของมีห้าอย่างเจสซี่โดนพอกไปสามอย่างละ
ไป
ได้อะไรนะเมื่อกี้
มะละกอ
มะละกออ่ะพี่ภูมิพอกให้น้องหน่อย
หนึ่งสองสาม แปะ
เป็นไงบ้างเจสซี่ สดชื่นขึ้นไหมคะใบหน้า
ไม
แม่ว่ามีออ่ร่าแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้เป็นปรัง
เปล่งปลั่งหน้าใสมากเลย
ปรังเลย
อ่ะไปล้างตาค่ะ
มีขายของ
อ่ะพี่ภูมิกินมะละกอเลย พี่ภูมิบอกว่า
เพื่อนอ่ะ
เห็นหน้าเจสซี่แล้วไข้หัก <laughs> ไข้ห่างภาษาเหนือแปลว่าอยากอ้วกนะคะ
อืมว้า
เอาไว้ตรงหน้าพี่ภูมิแล้วแหละ เอาไว้ตรงหน้าพี่ภูมิ อ่า โอเค ต่อไปตามพี่ภูมินะคะ จับฉลากเลยค่ะ จะได้อะไรเอ่ย
มะม่วง
มะม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มะม่วง
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะได้พอกหรือว่ากินนะคะ เจสซี่ ขอเถอะ ขอเถอะ อ่ะ พี่ภูมิ พี่ภูมิหลับตา
แล้ว
หลับตาค่ะ
หลับแล้วครับ
พี่ภูมิจะได้พอกหรือกินนะคะ
อันนี้มีอันเดียวใช่ไหมครับ
โอเค อันเดียว อ่ะเจสซี่ลุ้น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 
ผมได้
กินเหรอ
ไม่
จริงเหรอ
ครับ
กินอีกแล้วเจสซี่โดนพอกอีกแล้วเจสซี่
เล็กมันเล็ก
โอ้โห อะไรเนี่ย
ปลูกเองเลย ปลูกเองนะ
ไปเลย
ปลูกเองนะ
ไปเลย
ค่ะ <laughs> อันนี้คือมนุษย์มะม่วงนะคะ <laughs> โอ้ย กินด้วยอร่อยเหรอ
เสียสุดท้ายแล้วไม่ต้องล้างหรอก
อ่ะพี่ภูมิ พี่ภูมิกินค่ะ
นะครับ
มะม่วงอ่ะ โถ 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 ลูกแม่ <laughs> วันนี้หนูพอกหลายอย่างเลยนะคะ ล้วนแต่มีวิตามินซีทั้งนั้นเลยนะคะ ใบหน้าสดใส
เดี๋ยวฟังเลย
มะม่วง
เอาละค่ะ ชิ้นสุดท้ายที่เราเหลือก็คือแตงโมนะคะ
แตงโม
อ่า เจสซี่ ตอนรอบนี้ต้องเป็นเจสซี่จับนะคะ อ่า เจสซี่ ให้พี่ภูมิได้พอกสักครั้งหนึ่งเถอะลูก น่าสงสารจริงๆเลย ดูหน้าดูตาสิ เลอะเทอะไปหมดเลย
คงได้พ่ออีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ได้
แหละ
กิน เอ๊ะ หนูได้กิน
โหดีใจมากเลย
ใช่ พอกอยู่ที่แม่นะ อันนี้พอกนะคะ โอเคอะ
ซี่ไม่ต้องบดขี้มือ
<laughs> อันนี้ช่วงเอาคืนของเจสซี่ละ
เดี๋ยว
โอ้
ทำจะซี่ใช่ไหม
เจสซี่ เสียงดังแปะเลยอ่ะ พี่ภูมิ พี่ภูมิขอดูหน้าหน่อย เป็นไงล่ะท่าน เราได้ดูรสชาติซะบ้าง
กินแตงโม
นี่ทำเขาทำเอาทำเอานะ ฮะ โอ้โห พี่ภูมิเจสซี่แค้นมากเลยอ่ะ ดังแปะเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยนะคะ เอา เอาละค่ะ น้องๆวันนี้นะคะ เกมของพวกเรานะคะ ก็หมดเกลี้ยงกันแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทั้งห้าอย่างนะคะ กินหรือพอกค่ะ โอ้โหแต่เจสซี่นี่โดนไปสี่อย่างเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ภูมิเจสซี่และแม่จอยนะ ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้